ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เลยครบแล้ว5 นาทีโอเคแป๊บนึงนะ
น่าเกลียดมาก
<laughs> น้องซื้อน้ำมาฝากครับผมชานมไข่มุกครับพี่วาริสา
สำหรับเราคือซื้อน้ำไปฝากก็คือเป็นเรื่องปกติมาก
เออใช่ของพวกเราเวลาเราไปไหนเราซื้อกันตลอดอยู่แล้วไง เราไม่ได้มองว่ามันแบบมันเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเรามองว่าแบบมันคือแบบ
ๆจริงพอเขาพูดว่าเป็นคนแรกแบบ
เรา มาเยี่ยมอะ แล้วเรางงเหมือนกันแล้วคนอื่นเขาไม่ซื้อกันหรอ
จริงปะเนี่ย
ที่จุดก็เป็นแบบนี้
จะได้ไม่หลุด
<laughs> มีเตียงกันไร โอเคชุดไม่หลุดละฮะ <laughs> เอ้ามีสายด้วยน่าจะผูกตั้งแต่ทีแรกว้าสายพาดก็ได้โอเคติดน้องแล้วขอบคุณค่ะอ๋อ คือมันมีสายพาดก็ได้ มันมีสายพาดก็ได้ โอเคเดี๋ยวผูกหลวมๆหน่อยมันแน่นอะ เรียวสุดๆ โอเค เรามาอำลากันเถอะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะมัดน้ำไม่อร่อยเลยอะ
อืม เรารู้ว่ามันมีเป็นมาชิ้นๆ <laughs> มีชิ้นมัน
มันม่วงเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เออเขาอยากได้ให้เป็นไอ้นี่ไงให้เป็นแบบว่า texture
เหมือนกินถ่าน
โอเคทุกคนในไลฟ์ในด้อมก็จะ happy แล้วที่แบบว่าบุ๊กมาทุกคนก็มีความสุขสมหวังดังใจคิดแล้ว ยังไม่ กลับชนค่ะวันนี้กลับแค่กรุงเทพก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ใช่ค่ะเราไปไหนมาไหนต้องมีของติดไม้ติดมือ <laughs> ขากลับยังไม่มีอะไรติดมือกลับเลย <laughs> ไปหยิบเก้าอี้กองมาแล้ว <laughs> ล้อเล่น
หาทำ
<laughs> เราเอาน้ำมาฝากกันแล้วไงขากลับยังไม่มีอะไรกลับเลยพี่ป้ายเขาบอกเนี่ยขากลับต้องมีติดไม้ติดมือด้วย <laughs> ฝนตกแล้วค่ะ happy ขาวขอบคุณค่ะพี่กัญญาสิงห์ เดินทางปลอดภัยอย่าให้ใครแซงวันนี้ก็ตกแล้วค่ะนี่ตกแล้วเหมือนกันรักขาพี่พิมพ์พี่พาร์ท ช่องติดดารามีคลิปลงแล้วโอเค bye bye ค่ะ เอาพี่กลับไม่ได้ใจเย็นหยิบเก้าอี้ไม่พอหยิบกล้องมาด้วย
ของดีเลย
หยิบกล้องไม่ได้ถ้าสมมติหยิบกล้องป้ารู้เลยเพราะว่ากล้องมันใช้อยู่เรื่อยๆเนืองๆนะจับถ่ายจะ
เรื่อย
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะกล้องมันแบบถ่ายอยู่เรื่อยๆแต่เก้าอี้มันไม่มีคนนั่งไงกว่าเขาจะรู้ตัวเรากลับถึงบ้านแล้ว <laughs> พูดเป็นเล่นไป
ๆยืมไปสตูดิโอไปหน่อย
<laughs> ล่าสุดเอาไปสตูด้วยขอยืมไปสตูไปถ่ายงานหน่อยค่ะ <laughs> อ๋อให้เอาพี่เอกลับจันก็ตก <laughs> คิดจริง <laughs> บ้า เดี๋ยวพี่เอปิดกองพี่เอปิดกองประมาณ3 ทุ่มอะค่ะพี่22ไปออกรายการใช่เลยขับดีๆครับผมพี่อุ้มขอบคุณครับไลฟ์อีกทีตอนไหนไม่รู้อ่ะถ้าสมมติว่าถ่ายงานเสร็จอาจจะมาไลฟ์ไม่รู้จะถ่ายเสร็จไหมแต่ขออธิษฐานให้หนูถ่ายเสร็จ ขับรถดีๆโอเค22ดูเลยขอบคุณค่ะขอให้หนูถ่ายงานเสร็จขอให้หนูถ่ายงานเสร็จขอให้หนูถ่ายงานเสร็จ ไปแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่ต่าย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ